เอา มันยังบ่มีน้ำมันเลยก็เอา
สุขสบายดีพี่น้องขอกราบสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อจ้าทั้งไกลและไกลหลังจากคืนตะดำหน้าพี่น้องตอนเที่ยง จักสิหายังสู่เพื่อนสาวกินพี่น้อง ก็อยู่เที่ยงไห้เที่ยงหน้าแพ้สุกเนี่ยพี่น้องกำลังสิเตรียมให้กินตอนเที่ยงพี่น้องเจ้าค่ะไปไปเบิ่งว่านางสิมีหยังสู่เพื่อนสาวกิน สบายดีเด็กๆเจ้าค่ะ
ป้าลุง สบายดี
ลิงลิง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
สบายดี
บ๊ายบาย
สบายดีลูก
สบายดีสันแม่เมื่อส่งได้
เขาสิมาส่ง
น้องลิงออกมาพี่น้องมื้อนี้น้องเมยไปซื้อน้ำแข็งก็เลยติดรถออกมานำเจ้าค่ะ
เขียนนะแม่หนังสือนะเขียนหยัง
เมื่อหนังสือเขียนเลย
นางก็ว่าสิตำหมักหุ่งพี่น้องกินตอนเที่ยง พี่น้องเจ้าค่ะแน่กินของนางก็ เก็บผักบุ้งมาแต่นองนางสิขั่วพี่น้องขั่ว ขั่วหูจักบ่พี่น้องคล้ายๆกับผักบุ้งไผ่แดงนะขั่วซ้ำหนึ่งแล้วก็พ่อนะก็ก็เอามากิน ก็สิตำหมักหุ่งใส่ปลาหมึกเจ้าค่ะ ปลาหมึกก็เน่าละขน่อยก็บ่ค่อยอยากปานใดหรอกพี่น้องเอ้ย ก็สิมีปิ้งซี้นงัวเจ้าค่ะ
ชมมันละลาย
งัวเขาเจ้าขาหัก
เอามาเลยครับ น้องลิงลิงเขียน
เพื่อนสาวพี่น้องนี่ก็ไปตามท้องเถื่อสามเถื่อก็บอกมา
เฮ็ดได้ยากพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ชอบผู้เมีย
ดำ ดำหน้าสามไม้สามมือบ่
ดำหน้าสามให้นะพี่น้องสามมือใส่เวลา เมื่อไปโค้มกันอยู่ในไหหน้าโบะ
จงใจโคบเลยพี่น้องเลย
มามาเตรียม กับข้าวพี่น้อง มากินมา พบกันนะพี่น้องตอนเที่ยงนะเจ้าค่ะนางสกอ ตัวลงมือก่อนนะพี่น้องสิผัดผักบุ้งเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะนางสิขั่วผักบุ้งเจ้าค่ะขั่วผักบุ้ง เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะน้ำตาล แป้งนัวกับปลาแดก ตอนนี้กำลังเจียวกระเทียม นี่จ้ะ แล้วก็เอาผักบุ้งลงพี่น้องขั่วผักบุ้งอำรานะเจ้าค่ะ แซ่บแท้แน่นอนเจ้าค่ะ ผงวิเศษลงไปเจ้าค่ะ น้ำตาลนิดหน่อย ปลาแหลกลงไปนี่นะคะปลาแหลก พอเจ้าค่ะ ขั่วผักบุ้ง มามาพี่น้องเจ้าค่ะสุกแล้วขั่วผักบุ้งนางเจ้าค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้าค่ะ ป่งพี่น้อง นี่แหละส่วนมากลาวเขาก็จะอันขัวนั่นนี่พี่น้องเอ้ย ท่านนั้นก็จะตำ
ท่านจำเอาหุ่งต่อพี่น้องใส่ไป
หมักหุ่ง ใส่ปลาหมึก
จัง
พี่น้องมามาเจ้าค่ะมากินข้าวเที่ยงน้ำกันนะเจ้าค่ะมีขั่วผักบุ้งเจ้าค่ะ
หมวกมึงคือแห้งไว้ครับ
ส้มผัก
เอาบ่แม่นนกเอียง
กสิมี ซีนย่างหรือว่าเสือร้องไห้นั่นเอง
ได้อะไรเหวยคะ แมงวันก็หลายหลาย
ออกแล้วเอาเอาป้า
โอ้ยดังเจ๊
เดี๋ยวไปเอง
ป๊า
ใส่แพงได้จ้ะ
ดนางได้อีหยังมาสู่กิน
สวัสดีพี่น้องค่ะ
พี่น้องค่ะ อันนี้มาฝากข้าวกับแจ่วลาค่ะ
มาแล้วแพง
กินข้าวค่ะพี่น้องเอ๋ย
กินนี่แทบ ยัง
เอามาแต่หึงลิงลิง
เบิกได้แง่
แม่มาลูก
กินข้าวน้ำกันค่ะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
ให้ป้าอย่างเงี้ยว่าให้คอยอย่างเงี้ยว่า
เงียบ
ไผหายไผ
เด้เราคนว่าลิงลิง
นั่งกลาง
เขาคอยนะแข้งแข็ง
อันนี้ผักบุ้งที่เธอเก็บจากหนองนั่นเหรอ
จ้าขั่ว
ขัวผักบุ้ง
ซีมึงเป็นไร
ทำไมมันเป็นกระเดื่องกระเดื่องอ่ะ
ฉันว่าไม่มีใครกินกับฉันได้
เค็มเหรอ
ตายไปสามปียังบ่เน่า
นั่งละร้อยสบายใจ
มันโพดโพใครกูกินมันมึงจะโตงที่หลักหัว
ให้ชีมันก่อนบ่
หมูกินยามัน
แม่นบ่เจ๊ ตัวนี้ตายบ่ได้พ่อมือเน่าแล้วได้กินตัวนี้
อันนี้บางว่าตายนะ
จาง
นั่นแบบ กินอาหารทะเลดีกว่ากันนะ
น้ำทะเลก็เน่า
ไอ้นางกินบ่ได้มีแต่ของเน่า
อันนั้นก็สายบ่นี่ก็เน่า
มันหมายความว่าอะไรบอก มาดำหน้าซอยมือเดียวกันเอาแต่ของเน่ามาเฮ็ดสู่กิน
ของเน่าของตายบ่
เด้อกูที่กินมันเน่าๆนี่แหละ
ตัวมือตัวเงา
เน่าอ่ะทำอ้าวกินเน่าๆเลยแล้วมันจังละลายมันจัง มันจังอีหยังมันย่อยไว้ อ้าวกระบาบเนาะ อืมก็ยัง
ตัวนี้พอแต่พ่อมือเน่ากันยังวันตัวนี้มันจาง เกินสามปีกันยัง
แมงวันก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย จากแม่ซะ
เออ
มึงเลี้ยงออกมาแต่เหิง
มาลงมา
อืมอืม
มึงทำบ่กินจริง กินแข็ง
รับบ่
บอก
เป็นเรื่องแล้วพูแล้วยามอยากลงน่ะ
อืม
มากินเนี่ยเขากินเบิด
ใครอยู่บ่
กินยังทันแล้ว
กินนะ
ย้ำเฮ็ดและเฮ็ดหลายคนย้ำกินและกินบ่หลายคนใครอยู่บ่ ข้าจะกินบ่ว่า จำตัวได้จำตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้บอก
คือจังเค็มบ่
อืม กินนัว
นี่จังคือเค็ม
กินข้าวได้จะไปกินมะข้อพี่น้องพาพี่น้องไปกินมะข้อ
บ่ได้พากูไปติจะพาพี่น้องกูไป กูไปน้ำด้วยจ้ะ
กินอยู่ไหน คือบ้านเขาเห็นเขากิน
อยู่บ้านกู
ตอนที่เคยไปเคยเจอที่ไปจะปิดเลย สองปี
สาม สองสองสองปีเนาะ อ๋อไม่มากถ้าไปหาเหมือนเราก็ไปเห็นมัน
ตอนเธอไลฟ์สดนี่ดิ
ก็นั่นแหละมันก็มีหมากครับหักแคบต้น
เลยค่ะละ
นี่ตะบยก
เอาค่ะ เอาค่ะ
สิวสาวอ่ะ จำแบบจิ้ว
บ้านก็เข้มแล้วก็เน่า
เค็มกันแล้ว
ๆอีคุด จะเอารถจกมาจกกันพังอ่ะมาล่าน่ะพังมองใด ร้านที่เอาไปพังพังเลยละพี่น้องเลย
รู้สึกว่าที่บ้านคือ
เป็นตะหัวเนาะทำ
ลุงจีก็บ่
ฟังกลางป่า
ลุงจีก็บ่อยากว่าหัว ด้านสิรถจกมาฟังมา
อ่ะพี่น้องนี่แหละกับข้าวจ้า เลี้ยงเจ๊สีวันนี้
คือซี่ก็คือสิได้มาแต่มื้อนี้ มื้ออื่นบ่ว่าง มันเขาบ่ถือ
เจ้าก็บอกว่าไอ้ตอนก่อนเจ้า
เขาบ่ถือเลขกลับมา
รู้จักว่า
บ่ถือก็เก็บเงินอยู่ก็ ยังหลายมื้ออยู่ดอกอำมาลาบ่ทันแล้วง่ายดอกครับพี่น้องเอ้ย หน้านางแปดธงพุ่น
เลยช่วง
ดำแต่นี่หาเดือนสิบก็บ่แล้ว
สมัยก่อนแห่งพี่น้องเอ้ยหน้ามันไก่กันพูนหน้าเราเด้หน้านางผือ เพื่อจะย้ายมาดกดกทอดมาพี่กันยาก
โอนแบบโอนแบบ
ขาย
สบายแต่กูหน้าซ้อมให้ แล้วอ่ะ สามบันนี้
บ้านมือเดียวบ่
อืม
บ้านมาสาม
ซ้อมกับบริซ้อมกูให้เฮ้ย ซ้อมจนตัวมันห่าง มันก็โอดอยู่ด้วยล่ะ
ให้ประดับอยู่บ่
อืม ก่อตา ห้าวกับตาล ปีนี้เขาก็งามงามจะได้เอาควรพลบักเอา ไม่จะต้นต้นต้นกกจิก
มันบอกเพชรตัว
อืม
เครื่องฝึกก็อะไรอ่ะบ่จางบ่เขาบ่จาง
ตอนนี้คือนัวเธอ ไอ้มันมาก่อนอยู่บ่
<laughs> พอตอนเกิดตอนแปลกเนาะไป
หนอหนอหนอ
<laughs> กลัวพวกคุณจะประแดก
แซ่บก็จะมาแซ่บ
แซ่บได้สำหรับเจ้าของกินเค็ม
เนี่ยเข้าไปแล้วรู้สึกบาดเดียวนะ กินไปจมซ้ำบ่ตาย
กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินหรอวะ ไม่ไปไปไปคล้องอีกเหรอ
ลงใช้ยาวไปให้ให้เขาจะจับหน้าแรงก็ให้ขาดเอาเลย
อืมอยู่ อืมเอาไม่ล่าคาด
ให้ฟอง
แล้วมึงแข่งกูคาด
<laughs>
สิโลกา
หาเอาคนไปของ
อืม
อื่นกันยาว
บ่กินบ่ข้าว
ทั้งเช้าทั้งแรง
กินแล้วข้าว บ่เนี่ย
กล้าเก้าแล้วจังมัด
ระวังร้อยละ
อืมมันกดร้อยกว่า
กำลังดับมวยเนาะ ก็ กาเก่าเบิดนะ
ตัวกล้าเก้านั่นอืมตัวกล้าเก้าดำม่วนดู มักดำกล้าเก้า
มันแข็งเนาะบอลเยอะเลย
อืม โจมานั่งกินกินได้ผู้เดียวรีได้พี่น้องเลย
กินแต่พอดีเอาผมมีไปกินนะ
ทำกินซอยแน่
แซ่บมื้อหน้านะเสียขึ้นมาพัดอีก
แซ่บก็ตายยากก็แซ่บอยู่ผู้เดียวเนาะ เฮ็ดก็เฮ็ดกินแต่ผู้เดียว บ่ได้เฮ็ดเพื่อหมู่ใช่ป่ะ
เอาเจ๊บุกินหรือว่าปิ้งสิ
บ่
เอาเจ๊บุกินสิบ่
กิน
คือบ่จ้ะ
มื้อวานนี่ก็ยังบ่อยากมื้อวานก็กินอะไรของมัน
คิดแค่บ่
งานดองเขา กินสิมาสองสามมื้อเลี้ยนล่ะ
เคยนำอันแดงมาใส่
มันแดง
โอ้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 
มันแดง
ก็เป็นตุ้มไม่เพื่อนก็เป็น
ก็เธอไปมันสิหวดขานี่
แม่ม่านอีกแล้ว แม่ม่านนี่ก็เป็น
เป็นเบิดบ้าน
อืม
แม่ม่านก็ มาอ่อนให้ผู้ตาให้มัน
โอ้ยอันง่วนนะกาขั้นไก่ได้ใช่หรือเปล่า
ตอนนี้มันพวก แพ้แต่ก็
อืม
ดีจงดำ
ต้องหมก
พัฒนามันจะตายแล้ว
อืม กับคอยเพิ่ง ใจบ่ดีนั่นย้ำจะไปแก้นั่งนะกะ ยิ้มใช่อยู่แล้ว กูใจดีเลยเด้อกูใจดีเลยเด้อป่ะ
อะไรก็ให้บ้าง เนี่ย
เขาจังว่าเรื่องเทื่อเขาบ่อยากใกล้ง่วนนะ
อะไรก็ให้บ้าง
พยายามแบบแบบบ่อยากให้เด้อ เอามาดูเวลาบ่เฮ้ย
ตายเป็นพันเลยเมืองเรา
อืม
ขาวๆแล้ว
ฮะ
งัวตายเป็นพันโตละ
นี่ใช่
เมืองเรา เขาออกขาว
บ่จะพันแหละชาวบ้านเฮาก็ทายอยู่แต่ละคน มันเพิ่นเห็นก็สามโจเขาเปิดชาก็สองโจ
มา
บุญเข้ามายังร้อย
ตายนะ
อืมชาวบ้านจ่ายอะไรนะ
อืม
ของหมอจ่ายนะ
เขาจากใหญ่ของไอ้ของเขาจอดเขาชาวบ้านก็จ่าย
จะเกี่ยวยัง
จ่ายย้ายหมดเลย
ลุงเข้ามาอย่างให้อีกแม่เนี่ย
นางบ่อิ่ม มามา ขา
อยากกินอิ่ม
ชักยาบ่ทันก็จ่ายโคตรยากระจาย
อืม
ชักลายกระต่ายได้ชักดูนะ จ่าย
เขาบอกให้ชัก ให้ปัวเอา
มัน บ่ชักกระต่ายใช่เจ้า มันเป็นแหง
ถ้ามันลงถ้าลงปอดน่ะตาย
มันก็จะเป็นโควิดคือคนอย่างนั้นเนาะ
โควิดงัวบ่
โรคโควิดเนาะ ไปเป็นวิทย์
แต่อันนี้ยังไงตุ่มมัน
บุหรี่เขาก็เป็น ทำนก
มาแต่ใส่อยู่เลยนกเอี้ยง
พอมา
จากบ้าน
บ้านกันตัน
มาแต่กกตาล
อืม
มันอยู่ในกกตาล
มันก็อยู่
พวกเรามึงไปคืนนะ
อืม
อืม
คุณตอนนั้นเป็นไข้อยู่เลยตอนขึ้นออกตาล ไม่ให้เป็นลูก หมอผู้จักนี่ก็ยัง
อ้าม
จักเอาไว้สัก
บ่ได้
ว่าหมักสมผัก
นี่จะบ่ซักน้ำปลาเนาะ
แต่ว่าหมัก
มันเป็นไร
หมักสมผัก
อืม จะได้ว่าหมักกว่าพัก
ขออนุญาตกินคนเดียวนะคะ อร่อยมาก
ค่ะ เชิญคุณแซ่ไปคนเดียว ฉันกินตอนหนึ่งฉันก็อ๋อ โลกไต่ทามอยู่เอาบะเอาบะ
เด็กได้เรียนแล้วก็ หมดกำลังใจ
กินข้าวก็หมักทุเรียนเลย
เอาอีกเดี๋ยวเขาคงเขาเรียน
พูดแซ่บนะตอนนี้อยาก เมื่อไงไปถามในตลาดลูกละแปดร้อยค่ะ
น้องร้อย
เออกูก็เลยได้แต่หมักนัด <laughs> หมักทุเรียนบ่มีน้ำ ลูกน้อยก็บ่มีเฮ้ย แปดร้อยแล้วจ้ะอืมอืมอืม
ขายไปลูกบ่
อ่ะ บ่จะพาขายนะคะ
ถือเนาะ นี่จะซื้อมาลูกพันสอง
แม่นแล้วว่ากับคนรวยเนาะพี่น้อง อืม ว่า
ความฉันอยาก
ว่ากับคนคนถูกคนยากสามัญชนคือผู้ค้าเนี่ยบ่ได้มีปัญญาอะไร ว่ากับเจ๊
จะอยาก
สิบปีฮังก็
อำมาลา
เงิน
สิได้กินนักซื้อจ้ะ
สวยแล้วก็รวยมากมีบ้านมีรถคอนโดมีเสาทองคำบุญเรื่องเฮ้ออยู่
เรื่องเออ
ก็เพราะว่าแล้วเฮ้ย
เจ้าทองคำทองเรื่องเอ้ย
หน้ากาแปดธงเก้าธง
แล้วรายการร้อย
ที่เมื่อเอาเงินมาฉันยืมโดยฉัน
เลี้ยง
จากคนมาดับหน้าฉันเมื่อยแล้ว
ขออิ่มเด้อ ใช่ไหมกูเปิดกูอิ่ม คือว่าเพราะว่าไม่ดื่มมันกูพิษอีกแล้วมาดับหน้าจอยนี่กะ จะหายแต่เงินเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
อืมมันจะชื่อใจ ใช่
ถึงเลงอ่ะน้ำแดงมาสบายบังดู
มันเป็นลูกอันอย่าง ยังเขาไปเธอยัง
แม่ แม่ ที่มันก็ออก โอ้
ความมันบ่เผ็ด
เจ้าคุยกันเลยเอาคุยอ่อน
ขอบมันบดจังเลยพอ
ขายน้ำเจ้าบ่นี่
มันเผ็ดมันสิผัก
เจ้าบ่น้ำแดง
เดี๋ยวคนนำจะไปเธอหนังเอาลงมามัน
อ่า
ก็น้ำเปล่า
ยืม ชน เมาบัดนี้เมาน้ำแดงนอน ไปที่เหงาบ้าง เอาไหม เอาไหมจ๊ะ จะอ่างน้ำแดงไหมจ๊ะ เอาไหมจ๊ะเอาน้ำแดงไหมจ๊ะ
อิ่มเลยพี่น้อง ฉันเจียมลาพาจากแล้วเจ้าค่ะ
ลาไปใช้บัดนี้
ขอขอบคุณนะเจ้าค่ะ
สิลาไปใช้
สบายดีขอบ
อยู่น้ำกันก่อนอย่าพาไป
บายดี
อยู่น้ำกันก่อน อยู่บ่อยู่กินข้าวแล้วพัชราอะไรพี่น้องเอ้ยไปแล้วอำลาป่ะ